แตกสามที่หน้าช่องของลุงหนวด GoalGoalGoa เมื่อคืนที่ผ่านมาครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเกดาเฟ่วีบอกและทางด้านแรนครับมาตามนัดพาไปเพียงแค่หนึ่งตัวแต่ลุงก็ชดเชยให้ตัวที่ใต้คอมเมนต์ครับอย่างโคโมก็มาตามนัดรวมผลประกอบการเมื่อคืนที่ผ่านมาแตกสี่นะจ๊ะพี่น้องสำหรับหน้าช่องและในบ้านของลุงหนวดโกโกก็ยัง top form เหมือนเดิมแตกไปถึงแปดไม้ด้วยกันครับใครที่ยังไม่เคยเข้าบ้านหลังนี้บอกเลยคุณพลาดแล้วเข้ามาได้ครับของดีของเด็ดของโดนอยู่ในนี้หมดแล้วครับเรียนเชิญนะครับแต่สนั่นลั่นทุ่งอิ่มแป้กันยกบ้านครับที่ใต้โปครับแล้ววันนี้ขออนุญาตจัดต่อครับสี่คู่โดนใจจะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยววันนี้ลุงจัดให้ครับพี่น้องเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งครับเป็นบอลกัลโช่เซเรียอาของอิตาลีครับระหว่างด้านเจนัวครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางด้านเวโรนาในเวลาสามทุ่มครับโดยผลงานของเจนัวตลอดห้าเกมที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับโดยชนะเพียงแค่หนึ่งเกมและเสมอสองแพ้สองครับแต่ทางด้านเวโรนาผลงานหนักกว่าครับห้าเกมที่ผ่านมาไม่ชนะใครเขาเลยครับแพ้สามเสมอสองครับวันนี้มาเล่นที่บ้านของเจนัวเพดานให้ทางด้านเจนัวมาเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นถ้าเทียบฟอร์มตอนนี้เจนัวยังดูดีกว่าเพราะสามเกมที่ผ่านมาของเจนัวเนี่ยไร้พ่ายโดยเสมอสองชนะหนึ่งครับถึงแม้ว่าสถิติในบ้านของเจนัวอาจจะไม่ดียังไม่ชนะใครก็เลยเสมอสามแพ้สามแต่นอกบ้านของทางด้านเวโรนาก็เช่นเดียวกันครับยังไม่ชนะใครเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้แย่กับแย่มาเจอกันแต่สำหรับมุมมองลุงลุงยังมองว่าเจนัวยังดูดีกว่าครับเพราะนั้นคู่นี้จัดไปที่เจนัวสบายใจครับพี่น้องมาตอนที่คู่ที่สองครับเอซีมิลานครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอลาซิโอครับในเวลาตีสองสี่ห้าครับโดยผลงานของเอซีมิลานตลอดห้าเกมที่ผ่านมาไร้พ่ายครับชนะสองเสมอสามครับส่วนลาซิโอครับผลงานก็ไม่ได้แย่ครับชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งครับแต่ผลงานการเล่นในบ้านของทางด้านเอซีมิลานค่อนข้างแข็งแกร่งครับหกเกมที่ผ่านมาชนะไปถึงสี่เกมเสมอหนึ่งเกมและแพ้เพียงแค่หนึ่งเกมครับส่วนด้านลาซิโอเนี่ยเล่นนอกบ้านไม่ดีครับในฤดูกาลนี้หกเกมชนะได้แค่หนึ่งเกมและแพ้ไปถึงสามเสมอสองครับวันนี้มาเจอเอซีมิลานเพดานเนี่ยเขาให้ทางด้านเอซีมิลานมาถึงหนึ่งครับสำหรับมุมมองลุงครับณชั่วโมงนี้ครับก็ต้องบอกเลยครับเอซีมิลานเป็นทีมที่แพ้ค่อนข้างยากและเกมรุกค่อนข้างเฉียบขาดครับเมื่อเทียบกับลาซิโอแล้วยังมีบางเกมที่ยังแกว่งๆให้เห็นและเล่นนอกบ้านลาซิโอไม่เก่งเอาซะเลยครับเพราะนั้นแล้ววันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเพดานจะให้ทางด้านเอซีมิลานมาหนึ่งนะลุงก็มองว่าวันนี้น่าจะผ่านไปได้ครับจัดไปที่เอซีมิลานเจ้าบ้านดีกว่าครับพี่น้องตอนที่คู่ที่สามครับเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับระหว่างนั้นซันเดอร์แลนด์ครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอบอร์นมัธครับในเวลาสี่ทุ่มครับโดยผลงานของซันเดอร์แลนด์ครับตลอดห้าเกมที่ผ่านมาเนี่ยเสมอสองชนะสองและแพ้หนึ่ง สามเกมที่ผ่านมาซันเดอร์แลนด์เก็บชัยชนะไม่ได้ครับโดยไปเสมอสองและเกมล่าสุดแพ้ต่อฟูลแลมไปศูนย์ประตูหนึ่งครับแต่ฟอร์มการเล่นในบ้านของซันเดอร์แลนด์เนี่ยหกเกมที่ผ่านมายังไม่แพ้ใครนะครับส่วนด้านบอร์นมัธครับห้าเกมที่ผ่านมาครับชนะได้แค่เกมเดียวและแพ้สองเสมอสองครับและการเล่นนอกบ้านของบอร์นมัธในฤดูกาลนี้ไม่ดีครับชนะได้แค่หนึ่งเกมจากหกเกมครับวันนี้ครับเพดานยังเลือกให้ทางด้านบอร์นมัธทีมเยือนมาครับแต่สำหรับมุมมองลุงเนี่ยลุงมองว่า ด้วยเพดานที่ให้บอร์นมัธมาเพียงจิ๊ดลิเท่านั้นเนี่ยลุงยังมองว่าซันเดอร์แลนด์เนี่ยด้วยฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่งในบ้านเนี่ยลุงมองว่าวันนี้ไม่แพ้มีโอกาสออกเสมอ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลุงยังมองว่าเจ้าถิ่นซันเดอร์แลนด์วันนี้เอาตัวรอดจากบอร์นมัธได้ไม่น่าแพ้หรอกครับจัดไปที่ซันเดอร์แลนด์ดีกว่าครับพี่น้องต่อกันที่คู่ที่สี่คู่สุดท้ายครับเป็นคู่ระหว่างทางด้านเอเวอร์ตันครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอนิวคาสเซิลครับในเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับโดยผลงานของเอเวอร์ตันครับฟอร์มกำลังแรงครับห้าเกมที่ผ่านมาชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับแต่วันนี้ครับต้องมาเจอนิวคาสเซิลครับโดยห้าเกมที่ผ่านมาของนิวคาสเซิลไม่ค่อยดีครับแพ้สามชนะเพียงแค่สองเกมและฟอร์มการเล่นในบ้านของเอเวอร์ตันค่อนข้างแข็งแกร่งครับหกเกมที่ผ่านมาชนะไปถึงสามและแพ้เพียงแค่หนึ่งเกมเสมออีกสองเกมครับแต่ทางด้านนิวคาสเซิลครับเล่นนอกบ้านในฤดูกาลนี้ยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยครับโดยแพ้ไปสามเสมอสามครับวันนี้มาเจอเอเวอร์ตันที่เกมล่าสุดพึ่งแบบชนะแมนยูมาด้วยการเล่นแค่สิบคนเท่านั้นกำลังใจน่าจะเพิ่มพูนขึ้นมาครับแต่ทางด้านนิวคาสเซิลครับถึงแม้ว่าเกมล่าสุดเนี่ยจะเล่นกลางสัปดาห์ครับเจอกับมักเซยแล้วแพ้ไปก็ตามครับแต่เกมนั้นเล่นค่อนข้างดีแต่เกมรับมีปัญหาครับเพราะนั้นวันนี้เพดานก็เลยให้มาแบบได้เลือกได้ลุ้นครับสำหรับมุมมองลุงครับลุงยังมองว่าวันนี้เพดานที่ให้มาแบบนี้มีโอกาสครับที่นิวคาสเซิลจะเก็บชนะได้เกมแรกครับในการเล่นเกมเยือนครับเพราะนั้นคู่นี้ใครอยากมองขัดใจมองได้ครับอยากจะมองไปที่เอเวอร์ตันมองได้เลยแต่สำหรับลุงขอมองไปที่นิวคาสเซิลครับรู้สึกมันแปลกๆครับพี่น้องจบลงไปกับสี่คู่โดนใจประจำนี้ครับถ้าหากใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ที่ใต้โปรของดีมีเพียบใครไม่เคยเข้ารีบเข้าไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ พี่น้อง